สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเดี๋ยววันนี้เรามาดูพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะในลูกาบทที่สิบข้อที่สามสิบถึงข้อที่สามสิบเจ็ดนะคะ ลูกาบทที่สิบข้อที่สามสิบถึงข้อที่สามสิบเจ็ดบอกว่าพระเยซูตรัสตอบว่ามีชายคนหนึ่งลงไปจากกรุงเยรูซาเล็มและจะไปเมืองเยริโคและเขาถูกโจรปล้นโจรนั้นได้แย่งชิงเสื้อผ้าของเขาและทุบตีและก็ละทิ้งเขาไว้เกือบตายแล้วเผอิญปุโรหิตคนหนึ่งเดินลงไปทางนั้นเมื่อเห็นคนนั้นก็เดินเลยไปเสียอีกฟากหนึ่งคนหนึ่งในพวกเลวีก็ทำเหมือนกันเมื่อมาถึงที่นั่นและเห็นแล้วก็เลยไปเสียอีกฟากหนึ่งแต่ชาวสมาเรียคนหนึ่ง เมื่อเดินทางมาถึงคนนั้น ครั้นเห็นแล้วก็มีใจเมตตา เข้าไปหาเขาเอาผ้าพันบาดแผลให้พลางเอาน้ำมันกับเหล้าองุ่นเทใส่บาดแผลนั้นแล้วให้เขาขึ้นขี่สัตว์ของตนเองพามาถึงโรงแรมแห่งหนึ่งและรักษาพยาบาลเขาไว้วันรุ่งขึ้นเมื่อจะไปเขาก็เอาเงินสองเดนาริอันมอบให้เจ้าของโรงแรมบอกว่าจงรักษาเขาไว้เถิดและเงินที่จะเสียเกินนี้เมื่อกลับมาฉันจะใช้ให้ในสามคนนั้นท่านคิดเห็นว่าคนไหนปรากฏว่าเป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้นเขาทูลตอบว่าคือคนนั้นแหละที่ได้สำแดงความเมตตาแก่เขาพระเยซูจึงตรัสกับกับเขา ว่าท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิดนะคะเดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าในพระ นามพระเยซูคริสต์เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ พระวจนะคำของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทั้งหลายทุกคนได้เรียนรู้ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เราได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นและมีถ้อยคำของพระองค์ฝังไว้ในชีวิตของเราขอฝากถ้อยคำของพระเจ้านี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนค่ะพี่น้องในเนื้อหาของพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะพระเยซูคริสต์ทรงยกตัวอย่างของชาวสมาเรียผู้ใจดีคนนี้นะคะมาตอบคำถามของมาเรียนคนหนึ่งที่ตอนต้นในพระธรรมตอนนี้ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าเขาต้องการมาทดลองพระเยซูคริสต์ว่าทำอย่างไรถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์นะคะแล้ว พระเยซูก็ถามเขาว่าท่านได้ ได้เรียนรู้พระบัญญัติว่าอย่างไรคนนี้ก็ตอบว่าให้รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสิ้นสุดกำลังแล้วก็สิ้นสุดความคิดรักเพื่อนบ้านเหมือนกับตัวเอง ถึงจะสามารถที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วก็ ใครคือเพื่อนบ้านของท่านนะคะพระเยซูก็ตอบตามพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้พระคัมภีร์ตอนนี้พี่น้องเราได้เรียนรู้นะคะว่าคนที่เป็นเพื่อนบ้านคือคนที่เรา ไว้วางใจมีความสบายใจใช่ไหมคะว่าคือใคร ก็คือ เขาตอบว่าคือคนนั้นแหละที่ได้สำแดงความเมตตาแก่เขา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิดนะคะท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิดก็คือทำก็คือคนที่ มี ใจเมตตาแบบชาวสมาเรียคนนี้นะคะวันนี้อยากจะแบ่งปันพี่น้องนะคะในเรื่องจงเป็นคนมีเมตตา จงเป็นคนมีเมตตาโดยการที่เราเรียนรู้จาก การแสดงออกหรือชีวิตของ ชายชาวสมาเรียผู้ใจดีคนนี้นะคะในพระคำของพระเจ้าพี่น้องในมัทธิวบทที่เก้า ข้อ ที่สิบสามบอกว่าท่านทั้งหลายจงไปเรียนคัมภีร์ข้อนี้ให้เข้าใจที่ ว่าเราประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชาอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงย้ำกับคนที่ได้รู้จักพระเจ้านะคะว่าวันนี้สิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนาในชีวิตของเราทั้งหลายก็คือความเมตตากรุณานะคะดังนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้ที่เราเราได้ยินบ่อยๆเรื่องนี้เราก็ได้มีความเข้าใจว่าชายชาวสมาเรียคนนี้เป็นคนที่ใจดีเป็นคนมีเมตตาเป็นคุณสมบัติของเพื่อนบ้านนะคะก็คือคนที่มีน้ำใจต่อเราใช่ไหมคะแต่ในมุมเนี้ยก็คือเราก็มาเรียนรู้ว่าชายชาวสมาเรียคนนี้เขามีใจเมตตาที่แสดงออกมาเป็นการกระทำการที่เราจะเป็นคนที่มีเมตตาได้นะคะเราจะต้องเป็นอย่างไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือเราจะต้องสร้างความเมตตาให้เป็นลักษณะชีวิตของเราค่ะสร้างความเมตตาจะตั้งใจให้ความเมตตานี้เกิดขึ้นเป็นลักษณะชีวิตของเราพี่น้องความเมตตานะคะเป็นลักษณะหนึ่งของของความรัก แล้วก็ความรักก็เป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่พระเจ้าก็สอนเราใช่ไหมคะว่าความรักนั้นใหญ่ที่สุด ความรักนั้นก็คือเป็นคนที่มีความปราณีมีความใจดีอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเราเองต้องตั้งใจที่จะสร้างความเมตตาขึ้นมาเป็นลักษณะ ชีวิตของเราจริงๆน้องชายชาวสมาเรียคนนี้นะคะเขามีความเมตตาเป็นลักษณะชีวิตของเขา จากการที่เรารู้กันนะคะว่าคนสมาเรียค่ะพี่น้องก็คือมาจากการที่ เป็นคนยิวแล้วก็ไปแต่งงานกับคนต่างชาติใช่ไหมคะในบริบทของพระคัมภีร์เนี่ย คนยิวถือว่าตัวเองเป็นชนชาติบริสุทธิ์แล้วก็ในข้อพระบัญญัตินะที่สมัยที่พระเจ้าพูดกับโมเสสเนี่ยคือไม่ให้ไปแต่งงานกับหญิงคนต่างชาติดังนั้นเมื่อคนยิวคนใดเนี่ยค่ะที่เขา ไม่เชื่อฟังนะคะไปแต่งงานกับคนต่างชาตินะคะก็จะมีลูกผสมออกมาก็คือเป็นคนที่ชาวยิวไม่ได้ยอมรับก็จะหลีกเลี่ยงไม่อยากพูดด้วยก็คือถือว่าเป็น ความน่ารังเกียจประมาณอย่างนี้นะคะแต่ว่าชายชาวสมาเรียคนนี้ในบริบทของที่พระคัมภีร์พูดนะคะพี่น้องว่า แม้ว่าเขาจะดูเป็นบุคคลชั้นสองเนาะแม้ว่าเขาจะดูเป็นเป็นคนที่มี เหมือน มีปมด้อยนะเพราะว่าไม่ได้เป็นที่ยอมรับของสังคมยิวใช่ไหมคะ แต่ในลักษณะนี้นะคะก็คือว่าเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบใดๆเลย แต่เขาเป็นคนที่มีใจเมตตาซึ่งในพระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบใช่ไหมคะว่ามีปุโรหิตมาเป็นยังไงนะมีคนยิวเดินผ่านมาเป็นอย่างไรเนี่ยคือไม่ได้มีใจสนใจ กับชายที่ถูกปล้นคนนี้แต่ว่า คนที่ เป็นชาวสมาเรียพี่น้องด้วยบริบทชีวิตของเขานะคะ ไม่ไม่ยุ่งก็ดูไม่ผิดนะไม่ยุ่งก็ดูเหมือนไม่ผิดอะไรนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้มีข้อแก้ตัวว่าอ๋อเขาเขาไม่ชอบฉันคนยิวเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบคนสมาเรียดังนั้นเวลาเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้ นะคะก็ดูไม่มีใครมาว่าอะไรถ้าหากว่าไม่มีน้ำใจช่วยเหลือใช่ไหมคะ แต่ว่า เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะพี่น้องเขาบ่มเพาะความมีเมตตา เกิดขึ้นให้มันเป็นลักษณะชีวิตของเขาแล้วแบบความมีเมตตานะคะเป็นลักษณะที่ พระเจ้าทรง ประสงค์ให้เรามีนะคะก็คืออย่างที่บอกว่าพระเจ้าประสงค์ ความเมตตาไม่ได้ประสงค์เรื่องสัตวบูชานะคะก็คือให้เราเองแสดงความเมตตาแสดงความเอ็นดูต่อคนอื่นด้วยขอให้สร้างเป็นลักษณะชีวิตของเราแล้วบางทีจริงๆเราก็ดูมีเมตตาอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่บางครั้งเราอาจจะดูเพิกเฉยกับบางสถานการณ์หรืออาจจะคิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องของเราเนี่ยค่ะมันดังนั้นเวลาเราไม่ยุ่งก็ดูไม่เป็นอะไรค่ะแต่ว่าพระเจ้าอยากให้สิ่งนี้ความเมตตาเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ อยู่ในเป็นลักษณะชีวิตเมื่อเป็นลักษณะชีวิตค่ะพี่น้องเมื่อเรามองเห็นสถานการณ์ที่ ที่มัน น่า มีคนน่าสงสารหรือว่ามีสถานการณ์บางอย่างที่ต้องคนต้องการความช่วยเหลือ เราเองก็จะไม่เพิกเฉยนะคะจริงๆพระเจ้าทรง มีพระทัยเมตตาต่อพวกเรามากๆนะคะด้วยการที่พระองค์ทรงมองเห็นความทุกข์ยากของเราและพระองค์ก็ทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อพวกเราทั้งหลายใช่ไหมคะและไม่เพียงแต่พระเยซูคริสต์มาตายไถ่บาปแทนเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังอยู่กับเราด้วยค่ะพี่น้องนี่คือลักษณะของพระเมตตาของพระเจ้านะคะดังนั้นเมื่อเรามีสร้างลักษณะโดยการโดยการตระหนักโดยการตระหนักว่าความเม ตาเนี่ยเราจะต้องแบบสร้างให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเราก็พึ่งพาพระเจ้านะคะพึ่งพาพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยแล้วก็ข้อที่สองนะคะนอกจากสร้างแล้วอันที่สองคือสำแดงความเมตตาออกมาเป็นการกระทำด้วยนะคะสำแดงความเมตตาจริงๆการสร้างก็ต้องฝึกฝนไปตลอดตลอดใช่ไหมคะแล้วเมื่อมันเป็นลักษณะชีวิตของเราการแสดงออกถึงการช่วยเหลือมันก็จะเป็นธรรมชาติชีวิตของเรานะคะชายชาวสมาเรียคนนี้เข้าไปหานะคะคนที่บาดเจ็บคนที่ถูกปล้นนะคะก็พันแผลให้ด้วยใส่น้ำมันนะคะแล้วก็เหล้าองุ่นด้วยก็คือรักษานะคะไม่ให้แผลติดเชื้อแล้วก็ให้ขี่สัตว์ของตนแล้วก็พาไปรักษาแล้วก็ฝากดูแลด้วยนะคะเมื่อตัวเองมีธุระต้องไปที่อื่นนะคะก็ฝากดูแลพี่น้องการกระทำแบบนี้พี่น้องเขาทำด้วยความมีเมตตานะความสงสารนะคะแล้วก็อย่างที่เราบอกกันนะคะพี่น้องว่าความรักและใจเมตตานี้เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงอยากให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราทุกคนในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่เจ็ดนะคะบอกว่าบุคคลผู้ใดมีใจกรุณาผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับพระกรุณาตอบพระเจ้าทรงมีพระสัญญาต่อเราว่าเมื่อเราแสดงความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเราจะได้รับพระกรุณาตอบจากพระเจ้าเรามีคนมากมายนะคะที่อยู่ล้อมรอบตัวของเราเราต้องการน้ำใจจากเราใช่ไหมคะและต้องการรอยยิ้มนะคะต้องการคำพูดที่หนุนน้ำใจและต้องการการให้กำลังใจต้องการการช่วยเหลือเราสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเท่าที่เราจะสามารถทำได้หรือบางครั้งเราก็มีคำอธิษฐานเผื่อไปถึงนะคะเมื่อเรารู้ถึงปัญหาพี่น้องบางทีความการอธิษฐานเผื่อหรือการแสดงความเมตตาคือเราสามารถแสดงให้แสดงออกให้คนนั้นเห็นได้นะคะได้รับความได้รับการชูใจเหมือนกับนางรูธนะคะนางรูธในนางรูธบทที่สองข้อที่สิบสามนะคะได้บอกว่าได้กล่าวขอบคุณโบอาสนะคะที่ที่เธอไปเก็บข้าวตกในนาของโบอาสแล้วก็นางรูธก็บอกว่าท่านเนี่ยแบบได้กล่าวคำที่แสดงความเมตตาเอ็นดูแก่ข้าพเจ้าแม้ว่าเขาไม่ได้เป็นสาวใช้นะคะแต่ด้วยถ้อยคำเอ็นดูถ้อยคำที่มีน้ำใจของโบอาสก็ทำให้รูธนะคะตอนนั้นคือเป็นหญิงม่ายใช่ไหมคะเป็นหญิงม่ายมีความยากลำบากมากแล้วก็กำลังมาเก็บข้าวตกในนาของโบอาสก็คือ สถานภาพของรูธเนี่ยค่ะก็คือ แม้ไม่ใช่เป็นสาวคือไม่ได้เป็นสาวใช้คือคนยากจน แล้วก็มาเก็บข้าวตก ในนาที่กำลัง กำลังเกี่ยวค่ะนะคะนั่นก็คือคนเป็นคนยากจนมากๆแล้วก็ใน บัญญัติของพระเจ้านะคะก็ได้บอกคนว่าเวลาเกี่ยวข้าวเนี่ยก็อย่าเกี่ยวหมดใช่ไหมคะเวลาข้าวตกไปเนี่ยก็อย่าเก็บเพราะจะมีคนยากจนนะคะมาเก็บข้าวตกซึ่งรูธนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่ยากจนแล้วก็มาเก็บข้าวตกในนาของโบอาสแต่โบอาสนะเมื่อเห็น ความเมตตาของโบอาสนะก็ได้กล่าวถ้อยคำที่แบบถามไถ่นะมีเมตตานะรูธเองก็ได้รับกำลังใจจากถ้อยคำของโบอาสมากนะคะเรื่อง ไม่มีการกระทำหรือความอบอ้อมอารีใดที่จะสูญเปล่า นะเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเราเองจะได้รับพระกรุณาตอบจากพระเจ้า ก็คือพระเจ้าก็จะตอบแทนเรานะคะดังนั้นก็ขอให้เราเองนะพี่น้องแบบเราหนุนใจซึ่งกันและกันนะคะว่าเราเองจะ มีลักษณะแบบนี้นะคะฝึกฝนจิตใจเมตตากรุณาแล้วก็แสดงออกในความเมตตานี้ไปยังเพื่อนบ้านของเราไปยังคนรอบข้างของเรานะคะเพราะว่าทุกคนต้องการ กำลังใจและต้องการความรักนะคะและมีอะไรที่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ พี่น้องเราก็ดูจากตัวอย่างของชายชาวสมาเรียผู้เมตตาคนนี้นะคะว่าเขาได้แสดงออกถึงจิตใจที่ดีมากๆนะแม้ว่าในสถานภาพของเขาเนี่ยเขาไม่ต้องทำก็ได้ถึงแต่เขาก็ได้แสดงความเมตตานี้ออกไปนะคะ เรื่องเราอธิษฐานด้วยกันนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพรเรานะคะช่วยเหลือเราจริงๆเราตั้งใจใช่ไหมคะตั้งใจว่าเราจะเป็นคนที่มีเมตตา เป็นลักษณะของพระเจ้านะคะเราเองก็จะร่วมมือกับพระเจ้าตั้งใจที่จะสร้างชีวิตของเราที่จะเป็นคนที่มีความรักความเมตตาแบบนี้แล้วก็พึ่งพาพระเจ้าหลายอย่างอาจจะยากเวลาเราเรียนรู้เลียนแบบนะพระเจ้าบอกให้เราเลียนแบบพระเจ้าในในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งนะคะบทที่ห้าข้อที่หนึ่งบอกว่าให้เราเลียนแบบพระเจ้าสมกับการที่เราเป็นบุตรที่รักของพระองค์นะคะคือพระเจ้าก็เต็มเปี่ยมด้วยความรักแล้วก็มีพระทัยเมตตานะคะเราพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ เอเมนข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาของพระเจ้าที่หลั่งไหลมาสู่ชีวิตของเรา อย่างไม่หยุดยั้งขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอให้เราเองมีลักษณะแห่งความเมตตานี้เกิดขึ้นภายในชีวิตของเราภายในจิตใจของเราขอให้เราได้เข้าใจและก็มองเห็นถึงความต้องการของคนอื่นมองเห็นถึงสิ่งที่ คนอื่นอยากได้รับการหนุนน้ำใจจากเราขอพระเจ้าเมตตาขอให้ความเมตตานี้เป็นลักษณะนิสัยที่ถูกสร้างขึ้น ภายในเราทั้งหลายทุกคนให้เราเองมองเห็นพระเจ้าและเลียนแบบพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นจริงๆพระบิดาเจ้าข้าเราจะไม่ข้ามคนหนึ่งคนใดไปเลยแต่ในในคนที่ต้องการการหนุนใจต้องการการช่วยเหลือต้องการคำอธิษฐานเผื่อขอพระเจ้าให้เราเป็นคนนั้นขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราและใช้เราด้วยพระบิดาเจ้าข้าเราขอฝากชีวิตของเราไปกับพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน